สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนิงก็จะมาแนะนำการปิดทองให้เรือแม่ตะเคียนทองนะคะด้วยทองวิทยาศาสตร์แล้วก็ชุดกาวแปะทองนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรือลำแรกที่หลายๆคนยกมานะคะซึ่งก็หนิงเนี่ยแปะทองไปแล้วนะคะแปะบ่อยมากเลยลำนี้เนี่ยก็ยกมาสิบเอ็ดปีแล้วนะคะทุกคนก็แปะอยู่เรื่อยๆนะคะเราสามารถแปะทองเองได้ที่บ้านนะคะก่อนที่เราจะแปะนะคะก็ให้เราชักธงออกมาก่อนนะคะแล้วก็เอาผ้าสามสีออกมาก่อนก็ได้นะคะถ้ากลัวว่าจะแปะไม่ถนัดนะคะเอาเครื่องแต่งตัวออกก่อนนะคะเราจะได้แปะได้ถนัดหน่อยนะคะ อุปกรณ์ที่หนิงใช้ก็จะมีกาวแผ่นใหญ่นะคะแผ่นเท่าฝ่ามือแล้วก็แปรงสองอันหนึ่งอันไว้ทากาวและหนึ่งอันไว้ปัด เราจะแปะเรือนะคะแปะทองให้กับเรือนะคะเราก็อย่าลืมที่จะปัดฝุ่นทำความสะอาดนะคะปัดฝุ่นก่อนนะคะสำหรับใครที่แบบแขวนไว้อาจจะแบบดำนะคะหรือว่าฝุ่นเกาะนะคะก็ปัดฝุ่นให้เรียบร้อยนะคะปัดฝุ่นในลำเรือให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะใช้แปรงนะคะจุ่มกับกาวนะคะที่มีให้นะคะอันนี้จะเป็น กาวเฉพาะที่ใช้ในการแปะทองนะคะซึ่งจะไม่มีขายตามร้านสารพันทั่วไปเป็นกาวแปะเรือนะคะแปะทองนะคะ จะแปะง่ายแล้วก็ไม่ทำให้เรือเนี่ยเขียวนะคะเราก็จะใช้กาวนะคะลงที่หลังคาเรือให้ทั่วรวมทั้งไม้พายด้วยนะคะ เนี่ยค่ะหนิงก็จะใช้กาวนะคะทาทับไปเลยที่เรามีทองอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะนี่ค่ะ เราก็จะทาให้ทั่วหลังคาเรือเลยนะคะ ถ้าใครที่เคยแปะแล้วก็แปะทับส่วนใครที่ยังไม่เคยแปะก็สามารถแปะได้ตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะผึ่งทิ้งไว้ให้กาวแห้งนะคะ แปะที่ไม้พายด้วยนะคะ แปะที่ไม้พายด้วยนะคะตรงนี้เอากระดาษออกก่อน เราจะแปะที่ไม้พายด้วยนะคะทอง อันนี้เราก็ทากาวเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆก็จะขึงไว้ก่อนนะคะให้กาวเนี่ยแห้งนะคะไม่ถึงกับแห้งสนิทนะคะแค่กาวหมาดๆการสังเกตนะคะเราก็จะแปะไปที่ลำเรือนะคะ แปะที่ลำเรือแบบว่า รู้สึกว่าหนึบๆนะคะแล้วก็สีขาวๆที่หลังคาเรือเนี่ยค่ะจะจางไปนะคะแล้วเราค่อยมาปิดทองกันตอนนี้นะคะกาวที่เราได้ทาไว้ก็แห้งแล้วค่ะนี่นะคะสีขาวๆที่เป็นกาวก็จะแห้งไปนะคะแต่ว่ากาวยังไม่แห้งสนิทนะคะก็เนี่ยค่ะสัมผัสดูแล้วจะหนึบๆแบบนี้นะคะเราก็แปะทองได้เลยค่ะแผ่นทองของเราก็จะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะคะซึ่งแปะง่ายมากนะคะหนึ่งลำเรือแบบนี้เนี่ยก็จะใช้แผ่นทองแปะประมาณแค่ หกเจ็ด แผ่นเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆนี่นะคะแผ่นทองถึงจะไม่ใช่ทองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นทองวิทยาศาสตร์นะคะแต่ว่าสีสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปแปะกันเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะหันทางด้านนี้ก่อน แล้วก็แปะไปนะคะแล้วเราตอนที่เราแปะทองไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเราก็กดทองนะคะใช้แปรงอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้เปียกกาวนะคะ นะกดทองที่เราแปะลงไปแบบนี้นะคะกดหรือปัดทองแบบนี้นะคะทองก็จะเนียนสวยไปกับหลังคาเรือที่เรานำทองมาแปะให้แม่เลยนะคะอันนี้ นี่ค่ะเราก็แปะทับลงไปนะคะ แปะไปกดไปก็ได้ค่ะใช้แปรงกดแบบนี้นะคะ ใช้แปรงกดเบาๆนะคะ กดไปค่ะนะคะใช้แปรงรูปนะคะรูปแผ่นทองที่เราแปะลงไปที่หลังคาเรือนะคะนี่ค่ะอันนี้ผ่านไปสองแผ่นแล้วนะคะผ่านไปสองแผ่นแล้วเราจะแปะแผ่นที่สามลงไปค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เราแปะทองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้แปรงนะคะ ปัดเศษทองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เรือเนี่ยสวยงามนะคะ แล้วก็ปัดทองที่ ติดลำเรือเป็นเศษทองอะค่ะ ปัดออกนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้เรือทองที่สวยงาม เป็นหลังคาสีทองผ่องอำไพนะคะ แล้วก็จะไปแต่งตัวด้วยเครื่องประดับผ้าสามสีติดธงให้เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้เรือสวยๆแปะทอง สีทองผ่องอำไพเรือสวยเรืองาม เปลี่ยนผ้าสามสีให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเรือใครที่ผ้าสามสีหมองดำแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ติดธงให้เรียบร้อยใส่เครื่องประดับแม่ก็สวยงาม พร้อมเรียกเงินเรียกทองให้ลูกหลานแล้วนะคะ แม่สวยก็จะช่วยให้เราเกิดความเป็นสิริมงคล เรียกเงินเข้าบ้านได้ค่ะ แถมตรงที่เรือแม่หมุนได้คล่องไม่ติดไม่ขัดนะคะ ทุกคน ขอให้โชคดีมีชัยค้าขายร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคน ลูกแม่เศรษฐีเรือทองค่ะ